นี่ค่ะ จะมาอ่านการ์ตูนเรื่อง ภารกิจดัดนิสัย ของเจ้าหญิง ไปดูกัน <coughs> ตึก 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 <coughs> เจ้าจุดไฟสินะ ก็ข้าไม่ชอบที่มืดนี่นา เรื่องแบบนี้ความจำดีจริงๆ ก็ต้องแน่ ก็ต้องแน่อยู่แล้ว เพราะเรื่อง เพราะนี่คือเรื่องของเจ้า ฟุบ จะตายแล้วเหรอ เป็นมนุษย์ก็ยอมตายอยู่แล้ว ข้ารู้ใครบอกว่าข้าไม่รู้เรื่องนั้นล่ะ ข้าคิดว่าเจ้าไม่รู้สึกเสียแล้ว ถ้าจะอธิบายให้ ถ้าจะอธิบายให้ ถ้าจะให้อธิบายว่าข้าเป็นใคร ก็คงต้องย้อนเวลากลับไปไกลแสนไกล ภารกิจดัดนิสัยยัยเจ้าหญิง ข้าคือมนุษย์คนแรกที่ได้ก้าวเท้าเหยียบโลก และตอนนั้นข้าได้รับความรักจากผู้ชายมากมาย ข้ารักท่าน อ้าย ว้าว ซึ่งกล่าวได้ว่าข้าเกิดมาเพียบพร้อมไปทุกสิ่งที่สวยงาม แต่ว่าข้าจะไม่แบ่งปันความรักที่ข้าได้รับให้คนอื่น แถมยังเก็บมันไว้ในกล่องสมบัติเป็นอย่างดี เวลาผ่านไปเลยเป็นเวลาผ่านไปเป็นระยะเวลานาน ก็ถูกแล้วนี่ ข้าเก็บความรักที่ได้รับมาเต็มกล่องสมบัติ แต่ก็ยังเหลือความรักอีกมาก ด้วยเหตุนั้นจึงมีผู้คนที่ต้องต่อสู้กันเพราะข้ามากมาย อืม ไม่ได้การแล้ว โคมข้ามโคมข้ามโวกเวกโวยวาย ชิบ อ้าย แสบตาจัง อยู่มาวันหนึ่ง เทพเจ้าก็มาพบข้า ทำไมเจ้าถึงเก็บความลับไว้คนเดียวไม่แบ่งปันให้ผู้อื่น ก็ข้าชอบนี่คะ โกหก ช่างน่าสงสารเหลือเกิน พูดเพ้อเจ้อจริงๆ กล่องนี่ข้าจะเก็บไว้เอง กล่องสมบัติของข้า บายบาย ไม่นะ ค่ะ คืนมันให้ข้าเถอะนะคะ เทพเจ้าถามคำถามหนึ่งกับข้า ที่อ้อนวอนขอกล่องสมบัติคืน ข้า <coughs> ข้ายังรู้สึกสับสนอยู่ นึกอะไรไม่ออก ก็ตอบส่งเดชไปเลย ซึ่งมันไม่ใช่คำตอบของคำถามนั้นเลย ข้าตอบผิด อย่างต่อไปเทพเจ้าจึงลอยขึ้นฟ้าไป งั้นข้าไปก่อนนะ <coughs> ข้าจะรอจนกว่าเจ้าจะหาคำตอบเจอ ไม่ว่านานแค่ไหนข้าก็จะรอ ข้าจมอยู่กับการหาคำตอบของคำถามที่เทพเจ้ามอบให้เพียงคนเดียว โดยไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นบ่วงคล้องคอไปตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าข้าไม่รู้จักความตาย ข้ารู้ดี แต่ร่างกายของข้ามันไม่คิดเช่นนั้นสิ เทพเจ้าเฮงซวย อ้า ข้าใช้ชีวิตซ้ำๆมาชั่วชีวิต ได้อยู่ในร่างกายใหม่ได้ชื่อใหม่ ยาจก เลดี้ เด็ก ข้าเบื่อที่มีชีวิตอยู่แล้ว ข้าอยากหาคำตอบอีก ข้าไม่อยากหาคำตอบอีกต่อไป เจ้าจะตายอยู่แล้ว ยังมายิ้มอีกเหรอ คนเราก็มีความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้นี่ นี่คำตอบของคำถามที่เจ้าถามหามาตลอดชีวิตนะ ข้าเบื่อหน่ายกับมันมาก ข้ารู้ ข้ารู้คำตอบแล้วแหละ อืม เจ้าก็ต้องรู้ ฮะ หลงหลงลืมลืม รู้หรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย มันเกิด มันคืออะไรหรอ ไม่หรอกนะ นางเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นเลิศในประเทศนี้เลยนี่นา ข้าใจร้อนนะ รีบบอกมาเร็วๆ เรื่องนั้น ตึกตักตึกตัก กระพริบกระพริบ เทพเจ้าอยาก อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ นี่จะตาย ข้า ข้าไม่ว่า แต่บอกคำตอบข้าก่อนตายสิ นี่นี่ ฮึบ ยัยเพื่อนเลว แล้วข้าล่ะ ข้าทำยังไงต่อไป หลายสิบปีต่อมา ในเมื่อชาตินี้ไม่สามารถค้นหาคำตอบได้ ดวงวิญญาณของข้าจึงต้องไปเกิดใหม่ในร่างของผู้อื่น บึกบ๊อบ <coughs> ข้าจำไม่ได้แล้วว่านี่เป็นการเกิดใหม่ครั้งที่เท่าไหร่ ฟึบ ชาตินี้จะได้ใช้ชีวิตเป็นอย่างไรกันนะ เดี๋ยวติดเหลือง ซ่า อ๋อ อันนี้ซ้ำตอนเดิมนะคะ อาบาบา บาบาบา อะไรเนี่ย ทำไมเสียงข้าถึงเป็นแบบนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่าชาตินี้ ข้าเกิดใหม่เป็นหมานะ อุ๊ย อาอา องค์หญิงตื่นบรรทมแล้วหรือเพคะ เออ ชาติที่แล้วข้าเกิด เออ ชาตินี้ข้าเกิดเป็นองค์หญิงนี่นะ โอ้ โล่งอกไปที ดาร์จิลิง พิคคาดิลลี่ ปกติถ้าชาติก่อนมีชีวิตร่ำรวย ชาติต่อไปก็ต้องเป็นยาจกสิ น่าแปลกจัง แต่ก็ดีแล้ว คราวนี้คงจะต้องหาคำตอบได้สบายหน่อย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว องค์หญิงตื่นหรือยัง เฟล เฮเธอร์ ฟิคคาดิลี่ ตื่นบรรทมแล้วเพคะฝ่าบาท เหมือนเคยได้ยินเสียงที่ เสียงนี้ ที่ไหนมาก่อนเลย แต่เดี๋ยวนะ เจ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ฮิฮิ เฮือก ลูกพ่อ ดาร์จิลิง ที่น่ารักของพ่อ ลูกพ่อน่ารักเหมือนใครกันนะ แง่แง่แง่ เหมือนพ่อยังไงล่ะลูก โห มีแรงไม่พอปิดปาก จุ๊บ ข้าว่าในชาตินี้ มันต้องมีอะไรผิดพลาดไปแหละ หลายสิบปีต่อมา อุสลิก้า เลดเมแกน อ๋อ อันนั้นน่าจะพูดผิด น่าจะบอกว่าเมื่อสิบปีก่อน แล้วเจ้าไม่อยากเป็นประมุขบ้างหรือ ไม่อยาก อย่าพยายามพูดล้อเล่นกับข้าเรื่องนี้สักที หรือว่าเจ้าลืมไปแล้วว่าข้าปฏิเสธคำขอนี้ของเจ้าไปหลายสิบรอบแล้วนะ ข้าไม่ได้ล้อเล่นนะ คนที่ข้าจะเชื่อใจและฝากจิตและฝากตำแหน่งนี้ไว้มีแค่เจ้าคนเดียว เจ้าก็รู้นี่ว่าข้า ข้าพเจ้าแต่งงานกับประเทศนี้ไปแล้ว ตอนแรกก็งงๆนะ อ่านว่าอะไรเนี่ย โห เป็นรูปมิกกี้เมาส์เลย ฮ่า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  ข้าซาบซึ้งในคำขอที่แสนสุขุมของเจ้าเหลือเกิน ในที่สุดเจ้าก็รับฟังคำขอของข้าแล้วงั้นหรือ ไม่มีทางหรอก วันนี้ข้าก็ขอปฏิเสธอย่างสุภาพอีกครั้ง ฮึฮึ ก็ได้ก็ได้ ให้เด็กเอาขนมหวานมาเพิ่มดีไหม งึกงึก ซ่า ไอเสียงซ่าเนี่ยน่าเป็นเสียงน้ำไหลนะคะ อะไรเนี่ย อะไรกัน ประมุของค์หญิง ประมุของค์ใหม่ ทรงพระเจริญ อย่าเพิ่งละ เป็นประมุขหรือเป็นราชินีคะ ยังอ่านไม่จบ เฮ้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  อ๋อ นี่คือตอนโตละ อุลิก้า เจ้าพร่ำบอกให้ข้าเป็นประมุขอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน เฮ้ จงยกราชบัลลังก์ให้กับสหายข้า เมื่อนางบรรลุนิติภาวะ อุลิก้า แต่เจ้าแอบเขียนจดหมายทิ้งไว้ก่อนตายงั้นหรือ อ๋อ ในนิยายที่คนอื่นเขา ที่คนอื่นเขามีความรัก แต่สหายเก่าแก่ของเขากลับชอบไปสนามรบ บอกได้เลยว่านางไม่เคยมีคู่ครองหรือบุตรสักคน มาตลอดชีวิต ฝ่าบาทได้โปรดอภิเษกสมรสเถิดพะยะค่ะ ได้โปรดมีทายาทสืบสกุลเถิดพะยะค่ะ ไม่ไม่ไม่ ข้าไม่แต่ง แถมญาติพี่น้องที่มีไม่ถึงห้าคน แต่ก็โดนลดฐานะ เพราะดันไปขูดเลือดขูดเนื้อประชาชน โดยคิดว่ามีกษัตริย์อย่างอุลริก้าคอยหนุนหลัง พูดง่ายๆเลยก็คือนางไม่มีใครที่จะยกบัลลังก์ให้เลย คุยกันทีไรก็พูดแต่เรื่องจะให้เป็นประมุขทุกที <coughs> ใครจะไปรู้ว่าจะยกบัลลังก์ให้ข้าแล้วก็ตายไปจริงๆ <coughs> เฮ้อ ข้าอยากจะบอกว่าใครก็ได้มาเป็นประมุขที่นี่ที แล้วก็หนีไปจริงๆ โบก หลังจากนั้น ข้าคิดว่าข้าได้เป็นประมุขก็จะได้รวบรวมผู้มีความรู้ แล้วก็มาคิดหาคำตอบที่เทพเจ้ามอบให้ได้ แต่ว่า ทำไมมันยุ่งขนาดนี้ โอ๊ย จะบ้าตาย แค่งานในประเทศก็จะยุ่งตายอยู่แล้ว ทำไมประเทศอื่นถึงมาถึงชอบมาหาเรื่องก่อสงครามกันจังเลยเนี่ย โครมคราม ถ้าเป็นแบบนั้น มันก็ไม่มีทางเสร็จเลย เฮ้อ เอ๊ะ ใช่แล้ว ในเมื่อข้าขี้เกียจทำก็ไม่ต้องทำสิ จะได้สิ้นเรื่อง ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ข้าก็จะมีเวลาไปค้นหาคำตอบ เออ ท่านประมุขอุลิก้า กระหม่อมสงสัยเหลือเกิน พระองค์ทรงเป็นคน คนตาไม่ถึงหรือพะยะค่ะ แฮ่ ๆ ข้าจัดการกับอาณาจักรแล้วยึดครองมาได้หลายแห่งตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ หลากหลายประเทศก็ต้องเป็นหนึ่งเดียว จนกระทั่งอาณาจักรที่ข้าปกครองกลายเป็นจักรวรรดิ ข้าใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อประเทศสินะ ดยุคพิคาริดี้ ดิลลี่ พะยะค่ะฝ่าบาท ข้าขอยกบัลลังก์ให้กับเจ้า สุดท้ายในชีวิตนี้ เออ เราไม่ได้พูดผิดหรอกชาติที่แล้วจริงๆอ่ะ อืม น่ะ อันเนี้ยก็จะยกบัลลังก์ให้กับอันเนี้ย บัลลังก์ให้กับเจ้า สุดท้ายในชาตินี้ข้าก็ค้นพบคำตอบไม่เจอสินะ ทำงานหนักไม่ต่างอะไรกับคนใช้แรงงานเลย เรือนละฝา ฝาบาทฝาบาท อยากให้ชาติหน้าเกิดเป็นคนที่มีเวลาว่างจัง ข้าหวังให้ตัวเองเป็นเช่นนั้น แต่ข้าเกิดเป็นลูกสาวหมอนั่นเหรอเนี่ย จบจบ นี่ข้าเป็นองค์หญิงในประเทศนี้งั้นหรือ แล้วหมอนี่ หมอนี่เป็นพ่อข้างั้น งั้นหรือเนี่ย แง่ เอ่อ ต้องขอโทษสำหรับเสียงนกเสียงกาที่แทรกเข้ามาในระหว่างคลิปด้วยนะคะ ส่วนใครอยากอ่านก่อน ก็จะสามารถอ่านได้ที่เว็บตูนนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะฟัง ฟังคนอื่นอ่าน มาฟังได้ที่ช่องเหมียวไม่อ่านมังงะได้นะคะ